ได้แล้ว ได้แล้ว สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ก็บ่เช้าจักปานใดพี่น้อง สบายเติบหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เฮาก็โทร ตื่นมาเฮาก็โทรถามข่าวคราวบัตรเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บัตรที่เฮาไปเฮ็ดว่าหั่น แต่ว่ายังเฮิงอยู่น้องว่า โทรถามน้อง ให้น้องพาไปเฮ็ด ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าแล้วเฮาไปเฮ็ดมา ถามว่ายังเป็นเดือนอยู่ ป๊าดโธ่พี่น้อง เฮาก็ว่าฟ้าวอยากลงอยู่ แต่ว่าถามแล้วว่ายังเป็นเดือนอยู่ ยังเฮิง มื้อนี้ก็พี่น้อง นี่ บ่าวชัยสิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว จานละ เบิ่งเท่าไหร่มาก่อน แพงเติบพี่น้อง <coughs> 20,000 เกือบ 20,000 เลยก็ว่าได้ โอ้ เส้นงามเลย นะพี่น้อง มาแซ่บๆ แซ่บๆ ตอนเช้า อากาศร้อนสุดๆ สงสัยสิเบิดฝนแล้ว เปรี้ยงๆ เนาะ นี่หมากพริกเฮาพี่น้อง แกบๆ แกบๆ ผักผักผัก เดี๋ยวเว้าหลายใจห่างพี่น้อง นวลกันแล้วนะบาดนี้นะ มื้อนี้เด็กๆ สมุนออกนาจะเบิดแล้ว เฮาบ่ทันได้ออก เฮาตื่นมาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ทันได้ออกมา เอาเบิ่งพี่น้อง <coughs> กินอันนี้กับผักบุ้งแบบ แซ่บบ่วะ เอาเบิ่งก่อนเนาะ คำแรก เดี๋ยว ถ้าไล่อันมาแต่มื้อเฮาไปเฮ็ดก็ 2 อาทิตย์ <coughs> 2 อาทิตย์กว่าแล้ว ยัง เพราะว่ายังอีกเป็นเดือน ป๊าดโธ่ แบบนี้จะเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วสิได้แต่บ่มีกะปิ เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เผ็ด ลมนะตอนนี้ อากาศลม ชิมมะนาวก่อน ก๋วยเตี๋ยวซื้อในบ้านนี่ครับ เฮือนใกล้ๆ เฮือนบ่าวไซ ขาย เปลี่ยนรสชาติเบิ่ง เผ็ด ตื่นมาครับ เพราะฉะนั้นที่นี่แล้ว คนในห้องจักไปทางไหนเบิด <coughs> แต่เฮามานะหมากซอง เผ็ดขนาดเลยหมากพริก แต่ว่ากินหมากพริก <coughs> กินเป็นหมากเลย คันกัดเองก็สิแหมพี่น้อง บ่อยากเชื่อสายตา เผ็ด หอมหัวแดง หอมหัวแดง ผัก เต็มถ้วยบักใหญ่ <coughs> 40 บาท อยู่ได้หมดมื้อ ขอโทษ <coughs> เริ่มสิเผ็ดแล้วพี่น้อง ให้เขาเจ้าไปเที่ยวเนาะ ลงเที่ยวครับ ปวดบางท้องเขาเอาแบบ เขาเห็นเขา เขาก็อยากไปเด้อ แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่ทันมาช้ากะดอก ก็บ่ช้าแล้ว ตามกำหนดเพิ่น เจอหมากพริกเข้าไปสองดอก รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลย เจอสองหมากไป สุดๆ พี่น้อง ໝາກຫຸ່ງ ຍອມນະ ເອົາມານະ <coughs> ແຫມໜ້າເລີຍ ແຫມໜ້າປັບໆ. ເຜັດ. ແຈ່ວ. ນີ້ກໍ ແຊບໆ ແຊບຄັກຂະໜາດ. ແຊບອີ່ຫຼີ. ແຊບ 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 ແຊບເຖິງໃຈເລີຍ. ເອົາ ເຫັນບໍ່ທັງນ້ຳແລ້ວເນາະ ມັນແຊບແຮງກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຢາກໄປຢູ່ ກໍເພິ່ນໄປທ່ຽວ ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຊ່ອງເຮົາຍັງເປັນຊ່ອງນ້ອຍເນາະ ຍອດວິວກໍບໍ່ດີ ຜູ້ຕິດຕາມກໍບໍ່ດີ ຄັນໄປກໍຈັກເຮົາຊິໄປລົງໝ່ອງໃດເນາະ.
เรื่องของเขาเจ้าเนาะ ของเขาเจ้าดี คือว่าบ่ดีก็พออยู่ได้เนาะ ของเฮาน่ะ โอ้ย ลำพังสิหาเงินเติมบัตร ลงอันคลิปแต่ละมื้อก็หัวสั่นหัวคลอน บางทีก็จะได้ขายข้าว ข้าวก็ข้าวบ่แพง เมื่อยเลย ลอยแล้วแหละ พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นเนาะ คัน FC เบิ่งแบบบ่ข้ามโฆษณาให้เฮา เฮาก็จะได้มีกำลังใจแหน่ ก็จะได้มีเงินมาซื้อบัตรเติมเงินลงคลิป แล้วซุมื้อนี้ช็อกแล้ว บ่มีพี่น้อง อันแรกก็แซ่บพี่น้อง จนเบิดละ เหลือลูกชิ้น แล้วก็ อิหยังว่านี่ กะหล่ำบ่ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ พี่น้อง แล้วพี่น้องเฮาก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะ บ่าวไซก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คน ที่ว่าเบิ่งมาชมช่องบ่าวไซ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี